ถ้าเราอยากมีหญ้าสดให้ให้ให้งัวควายกิน หญ้าไนนี่ก็ยังยังยังตอบโจทย์อยู่ ในช่วงหน้าหนาวนะครับ จะเป็นช่วงที่หญ้านะครับเจริญเติบโตช้าที่สุดนะครับ ถ้าในประเทศไทยในเขตร้อนของเรานะครับ ก็จะเป็นปัญหาหลักๆของเกษตรกร ที่เราเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนาะครับ นานๆทีจะเห็นแปลงหญ้าที่เขียวแบบนี้นะครับ มื้อนี้จะมาเว้าถึงเรื่องของหญ้านะครับ เราบ่ค่อยประสบปัญหาเรื่องหญ้าขาดสักทีนะครับ หลายๆฟาร์ม เพราะว่าทุกปีเนี่ยฝนเนี่ยจะมีมาตลอด แต่พอมาปีเนี้ยหกเจ็ด รอยต่อหกเจ็ดมาหกแปดเนี่ยครับ ฝนทิ้งช่วงนานแล้วก็อากาศค่อนข้างหนาวเย็นในในโซนภาคอีสาน เฮ็ดให้หญ้ามันบ่ค่อยโต แพงโกล่านี่จบเลยนะครับ ไม่โตไม่ยาวเลย บางฟาร์มเนี่ยทิ้งมาได้ประมาณสองเดือนเนี่ยสูงยังไม่ถึงสิบเซนเลยนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมเข้ามาทางคอกบ้านสวนควายไทย หจก.เกตทองมากรุ๊ปเพิ่นนะครับ มาเห็นหญ้าไนนะครับ เป็นหญ้าชนิดเดียวที่พอไปได้ในช่วงหน้านี้ อัตราการเจริญเติบโตของเพิ่น ถ้าในในภาวะที่มีน้ำปกตินี่ก็คือตัดอยู่ประมาณสี่สิบมื้อ สี่สิบ ห้าสิบมื้อนี่ก็คือตัดได้นะครับ เป็นหญ้าที่ถ้าแล้งเนี่ยขาดน้ำเนี่ยกะจะพอใหญ่ได้ในช่วงนะครับ ช่วงหน้าหนาวแบบนี้ อันนี้ก็คือหญ้าไนอาจฟาร์มอื่นอาจจะบ่เขียวแบบนี้ แต่ว่าเท่าที่ผมไปเห็นก็ยังยังตั้งสูงขึ้นมาพอที่จะตัดจะเล็มไปให้งัวให้ควายกินได้นะครับ ในช่วงหน้าฝนงัวควายอาจจะกินบ่ดีเท่าหญ้าประเภทอื่นๆ แต่ก็พอที่จะประคองให้ฟาร์มสามารถที่จะมีหญ้าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายต่อไปได้ อันนี้ผมผมให้เบิ่งนะครับ เพราะว่ามันมีกระแสบูมขึ้นมาอยู่ช่วงหนึ่ง อันนี้หญ้ากวนธรรมชาติ นี่หญ้าไน ว่าเราก็นิยมเอามาปลูกกันด้วยความที่มันเติบโตไว แต่พอช่วงหน้าฝนเนี่ยงัวควายก็จะบ่มักกินหญ้าไนนะครับ แต่ผมก็ยังมองว่าถ้าเราอยากมีหญ้าสดให้ให้ให้งัวควายกิน หญ้าไนนี่ก็ยังยังยังตอบโจทย์อยู่นะครับ อันนี้เป็นหญ้าไนทั้งหมด หลายๆฟาร์มนี่แพงโกล่าตอนนี้คือไปบ่ไหว ไปบ่ไหว มันบ่ค่อยโต มันบ่ค่อยยาวนะครับ กะถ้ามีการปลูกแบบผสมผสานระหว่างหญ้าไนกับแพงโกล่าเนี่ย เราก็สามารถที่จะเอาแพงโกล่าเนี่ยเอาไว้กินช่วงหน้าหน้าฝน ส่วนหญ้าไนนี่ก็คือหน้าแล้งหน้าหนาวจั่งซี้เพิ่นจะจะเจริญเติบโตค่อนข้างดี ก็เอาหญ้าไนมาให้เพิ่นกินได้นะครับ เนี่ยก็แปลงหญ้าไนทั้งหมด ถ้าหน้าอย่างเงี้ย อากาศอย่างเงี้ย ขอแค่มีเขียวๆให้กินมันกินหมดครับวัวควาย เดี๋ยวผมย่างมาหาน้องน้องเต็งหนึ่ง น้องเต็งหนึ่ง ลูกชาย บ้านสวนควายไทยเพิ่นก็ดูแลเพิ่นมาตั้งแต่น้อยน้อยตั้งแต่คลอดพู้นครับ โดนพี่พี่ชน พี่เพชรกันขันชนก็เลยต้องย้ายมาผูกไกลหมู่ เนี่ย เต็งเอ้ย อันนี้ก็เป็นแปลงหญ้าเก่า แต่มันแห้งไปแล้วผมก็เลยมองบ่ออกว่ามันเป็นหญ้าหยังแหน่ อันนี้น่าจะเป็นแพงโกล่าครับ แพงโกล่า อ๋อหญ้าไนเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้ใส่น้ำ ถามว่าแบบนี้ตายไหม บ่ตายนะครับ เดี๋ยวเพิ่นได้น้ำได้หยังเดี๋ยวเพิ่นก็ก็ฟื้นกลับมาคือเก่า อันนี้ก็หญ้าไน หญ้าไน ก็ยังถือว่าเป็นหญ้าที่ผมมองว่าตอบโจทย์กับเกษตรกรหลายๆท่านที่อยากจะลองปลูกดูนะครับ ปลูกผสมผสานระหว่างแพงโกล่ากับหญ้าไน หญ้าไนเพิ่นก็จะสูงยาวไว ได้เก็บเกี่ยวไวนะครับ อาจจะมีหญ้าพวกเนเปียที่หญ้าที่เป็นกอเป็นลำนะครับ เอามาเสริมให้นะครับ เอามาเสริมให้ ตอนนี้เราก็หลายๆคนมีหญ้าพันธุ์ใหม่ๆออกมาก็ปลูกไปเรื่อย มันมาเลย์หญ้านั่นหญ้านี่ขึ้นมานะครับ แต่พอถึงภาวะที่แห้งแล้งขึ้นมาจั่งซี้ เราก็ต้องมองว่าหญ้าตัวไหนที่มัน มันปลูกแล้วมันอยู่รอด ส่วนตัวผมเท่าที่เห็นมา เท่าที่สัมผัสมา แม้กระทั่งตัวเองที่ปลูกเนเปียเยอะๆเนี่ย ก็ยังชื่นชอบนะครับ หญ้าไนอยู่ ถึงวัวควายมันจะกินบ่ดีนะครับ มันก็กินคือเก่า อาจจะกินช้าหน่อย แต่ก็กินเหมือนเดิมนะครับ กินเหมือนเดิม หน้าฝนเนี่ยเราไม่ต้องเป็นกังวลอยู่แล้ว มันไม่กินหญ้าไหนนี่หญ้าอย่างอื่นมันมีเยอะนะครับ แม้กระทั่งหญ้าธรรมชาติเนี่ย โอ้โห ออกไปข้างนอก เกี่ยวข้างทางแป๊บเดียวเนี่ยได้เป็นรถเลยนะ นะครับ ใน ในส่วนของหน้าฝน แต่ปัญหาหลักๆเราจะมาเจอกันช่วงหน้าแล้ง ช่วงหน้าหนาวแบบเนี้ย เราจะไม่มีหญ้าให้ควายกิน แต่โชคยังดีที่ว่าในโซนภาคอีสานเราก็จะมีฟางเนาะครับ แต่พอกินฟางจริงๆ มันก็บ่ได้เฮ็ดให้วัวควายอ้วนคือเก่านะครับ มันก็สู้หญ้าสดไม่ได้ ถ้าเอาหญ้าไหนอย่างเงี้ยนะครับ เขียวๆอย่างเงี้ยไปวางคู่กับฟางมันก็กินหญ้าไหนอยู่ดีนะครับ อันนี้ผมถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับของ การเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย การคนที่คิดว่ากำลังจะปลูกหญ้า ลองดูหลายๆหญ้า หญ้าไนก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ คน คนไถออกไถทิ้งหลายแล้วไปปลูกแพงโกลา พอสุดท้ายครับ แพงโกลาน่ะดีอยู่แล้ว แต่อัตราการเจริญเติบโตในช่วงหน้า หน้า หน้าแล้งอย่างเงี้ย มันบ่ค่อยดีนะครับ มันบ่พอ มันบ่เพียงพอนะครับ หลายๆฟาร์มตอนนี้ที่ผมดูแลอยู่กับประสบปัญหา หญ้าไม่พอก็ต้องกินฟาง กินฟางพอฟางเนี่ยไม่มีอะไรก็ต้องเสริมอาหารข้นนะครับ มันก็เฮ็ดให้ต้นทุนเพิ่มเข้าไปอีก คนที่ยังพอมีหญ้าไนแบบนี้อยู่ งัวควายก็ยังอยู่ได้นะครับ เนี่ย ดูหุ่นเจ้าเต็งเลยครับ ควายอาจจะดูตัวเล็ก จริงๆเต็งเขาตัวใหญ่ เต็งนี่เป็นลูกแก้วฟ้านะครับ แก้วฟ้ากับแม่ แม่คูณทรัพย์ เอาข้อมูลเล็กๆเนื้อหาสาระเล็กๆนะครับ ระหว่างย่างมา เราเห็นบรรยากาศสวยๆก็มาเว้ามา มาจ๋านะครับ สู่กันฟังนะครับ นี่ก็เป็นหญ้าไนเดี๋ยว อันเนี้ยไม่ได้ ไม่ได้ตายนะครับ เดี๋ยวโดนน้ำเดี๋ยวเขาก็งอกขึ้นมาใหม่ อย่างนี้ก็เหมือนกันนะครับ อย่างเงี้ย นี่ เห็นอย่างเงี้ยไม่ได้ตาย โดนน้ำเดี๋ยวมันจะแตก แตกกอ เนี่ย แถวตาเนี่ย ตรงนี้ขึ้นมาเองนะครับ แต่ว่าถ้าทิ้งร้างไว้สักครึ่งปีก็ไม่แน่นะครับ มันจะตายเพราะว่ามันมีวัชพืชมีหญ้าชนิดอื่นขึ้นแซมแล้วมัน มันบดบังแสงแย่งสารอาหารกัน อย่างต้นนี้มันก็กิน มันก็โต โตได้ดีในสภาพแห้งแล้ง พอมันโตเยอะๆ มันก็คลุมหญ้าที่เราปลูกไว้ มันก็จะไม่โต ไอ้ที่สาเหตุที่หญ้ามันตายนะครับ แต่ถ้าเรามีการดูแลแปลงดีๆนะครับ มาถอนออก มาตัดออกเรื่อยๆ หญ้ามันก็ยังขึ้นของมันได้อีกนะครับ หญ้าไหนแบบเนี้ยมันก็ไม่ได้ตายอาจจะหงุดหงิดหน่อยวันนี้ เพราะว่าควายเป็นสัตว์แล้วเพิ่งชนกับพ่อเพชรไป แต่ว่าหุ่นคนละไซส์นะครับ เพชรเกินขานมันร้อยหกสิบกว่าไอ้หนึ่ง เต็งหนึ่งเนี่ยมันร้อย น่าจะประมาณร้อยห้าสิบ ร้อยสี่สิบไปปลายๆแล้วแหละนะครับ เต็งหนึ่ง เดี๋ยวจะให้ย้ายคอกหรือเปล่า ว่าถ้าชนบ่อยๆก็ไม่ดีนะครับ ดูเดินโชว์ เดินโชว์นี่สองปีครึ่งจะสามปีเนาะนะครับ กลัว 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 ปกติจะบ่กลัวไผง่ายๆนะครับ กลัวแต่ผมนี่แหละ โดนกันมาตั้งแต่เด็กๆ อันนี้แชมป์รุ่น ฟันน้ำนมนะครับ หนองบัวลำภู ปีน่าจะปีหกหก เป็นงานประกวดภายในจังหวัด แต่ถ้าเป็นรุ่นโอเพ่นเนี่ยเขาได้ ได้รอง อันดับที่ สี่ ระดับประเทศ สูงไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ ตอนนั้นนะครับ โอเค นี่จบกับหญ้าแปลงหญ้าสวยๆนะครับ หญ้าไนล์ อันนี้ก็ใส่น้ำใส่ปุ๋ย ถ้าไม่ใส่ปุ๋ยมันก็จะไม่ได้เขียวขนาดนี้หรอกครับ แต่ว่ามันก็ยังพอที่จะเก็บเกี่ยวได้ โอเค หญ้าไนล์ คลิปอาจจะยาวหน่อยนะครับ ก็ถือว่าเอาบรรยากาศการเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ซึ่ง โอ้ นานๆทีนะครับ จะเห็นบรรยากาศแบบนี้ เพราะว่าตอนนี้พอวัวควายราคาตกต่ำก็ไม่มีคน ไม่มีคนใส่ใจทำ อะไรเท่าไหร่ ไม่มีใครอยากจะลงทุน แม้กระทั่งสูบหญ้าใส่น้ำก็ยังไม่มีใครทำนะครับ ตอนนี้ นะครับ ก็หวังว่า ราคาวัวควายมันจะ กลับมาดีขึ้นนะครับ กลับมาอยู่ใน ทิศในทางในในเชิงบวกขึ้นมา ตอนนี้ก็เริ่มฟื้นตัวแล้วแหละนะครับ ในพื้นที่วัวควาย นะครับ ใครมีกะ ถ้าเป็นผมก็แนะนำให้นี่แหละ ช่วงนี้กำลังน่าซื้อนะครับ ซื้อตอนมันถูก แล้วขายตอนมันแพงนะครับ ว่ามันมาซื้อ พอมันแพงทุกคนก็อยากจะเลี้ยงก็แย่งกันซื้อ มันก็เลยแพงไปเรื่อยๆ พอคราวนี้พอ แพงจนถึงจุดสูงสุดนะครับ อิ่มตัวก็อยากขายกันนะครับ พอทุกคนต่างเทขายมันก็ถูก มันก็เป็นธรรมดา เป็นวัฏจักร เป็น เป็นวงเวียนของมันอยู่แล้วนะครับ เป็นกลไกการตลาดทั่วไปที่มันพอขายหลายๆมันก็ถูก ต่างคนต่างขายก็ยิ่งถูกนะครับ พอต่างคนต่างซื้อ มันของมันมีจำกัดมันก็แพงเหมือนเดิมนะครับ กว่าเราจะเฮ็ดลูกงัวลูกควายได้แต่ละเที่ยแต่ละตัวมันก็ใช้เวลาปีหนึ่งนะครับ มันก็จะยืนอยู่ประมาณ สองสาม ปีก็ร่วงลง สองสาม ปีนะครับ เป็นธรรมชาติ อ๋อ นี่หญ้าไน เขาจะมีขนมัน ถ้า ถ้าอันนี้มันงาม งามเพราะปุ๋ยต้องยอมรับเลย อันนี้งามเพราะปุ๋ย โอเค อาจจะไม่ได้พาไปหาคุณตานะครับ เราต้องไปต่อละ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วจริงๆนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ